วันนี้เราจะมาอ่านนิทานกัน นิทานชื่อ ชื่อเรื่องจ๊ะจ๋าน่าฟัง
ยิง
ลิง อันนี้คือลิงใช่แล้วครับ วันหนึ่งมีเสียงล่ำลือในถ้ำได้ซื่อมีของล้ำค่า เหล่าสัตว์ชักชวนกันไปพร้อมเพรียงตั้งใจหาของที่ว่า สิงโตได้ฟังดังนั้นตะโกนเสียงลั่น อย่างเสนอหน้า ข้านั้นจะไปคนเดียวห้ามใครยุ่งเกี่ยวตามมาเชียวนะห้ามมานะห้ามมานะอืม นี่ หน้าบึ้งมาถึงยังถ้ำกระจกโลกล้ำวางอยู่ข้างหน้า
หา หัว
โมโหชะโงกหน้ามอง โอ้ว
อะไร
เห็นเงายืนจ้องแยกเขี้ยวพองตาเฮ้ย
อะไร อะไร
อ้าว หลงผิดคิดเป็นสัตว์อื่น โมโหสุดฝืนตะโกนทายท้า เจ้าป่าลูบหน้าตกใจ โอ้ my god ตกใจเลย ปากเบี้ยวทันใด อุ้ยขนคอตั้งบาอือ โกรธจัดวิ่งวิ่งออกจากถ้ำในตาแดงก่ำมาถึงยังป่า เหล่าสัตว์แตกตื่นตกใจ อุ้ย สิงโตเปลี่ยนไปไม่งามสง่า ไม่งามสง่าแล้ว สิงโต อุ้ยไม่งามเลยอ่ะ เจ้าป่าจึงออกอุบายหลอกสัตว์ทั้งหลายไปถ้ำ
มาแด งมาแดงมาแดง
ที่ว่า หวังให้เป็นคล้ายตนเหล่าสัตว์หลงกลเดินไปตามหา ลิงส่องกระจกทันใดเกรงอกเกรงใจเอื้อนเอ่ยวาจา
ยิง ยิงยิงยิง
ใช่ลิง
อะไร
อันนี้เหรอ อันนี้น่าจะเป็น
เป็น
กระต่าย
อะไร
ใช่ ขอโทษฉันมาเท้าตู่ถ้อยคำหวานหูกล้วยหล่นตรงหน้า กระต่าย ส่อง ส่องอะไรเนี่ย ส่องพานพูดเพราะ ถ้อยคำสนอท่า
ให้จบให้นม
ท่าทีเริงร่า
ให้ยาย
ใช่ อืม นุ่มหกครับ
น้ำหมอน้ำหมอครับ
ใช่ครับ กระต่ายดีใจขนยาวภูหนา ว้าว ดีใจมากเลย ได้มงกุฎ ถึงคราวของหมีตัวใหญ่ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายดีจ้า
มีมีมี
อ้าว ไม่ใช่สบายดีเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเธอจ๋า พูดเพราะจึงได้น้ำผึ้งกระจกซาบซึ้งเสกให้ทันตา
ช้า งช้างช้าง ช้าง
อ่า ทีนี้ตาช้างแล้ว ช้างน้อย มาตัวสุดท้ายเอ่ย เอ่ยเสียงทักทาย นี่ไพเราะหนักหนา พูดจาจบกระจกให้อ้อย หอมหวานอร่อย อ้า ช้างน้อยยิ้มเริงร่า ดีใจจังเลย ดีใจมากๆเลย ทุกตัวได้ดีตอบแทนสิงโตผิดแผน เคืองแค้นอุรา จึงมุ่งตรงไปยังถ้ำตะโกน ตะโกนถ้อยคำ
น้องหกคร
หยาบัคาย
บ
ไม่เป็นไรครับ You're welcome หยาบหยาบหยาบด่าว่า คำหยาบด่าว่า ยิ่งด่า อ้าว หายไปไหนแล้วไอ้ท่านไหน ถึงไหนแล้ว ยิ่งด่าก็ได้นี่น้องพาม ถึงไหนแล้ว ถึงนี่ใช่ไหม ไปถึงยังถ้ำตะโกน
ไอ้อันนี้
ตะโกนถ้อยคำ
ไอ้อันนี้
ไม่เอาอันนี้ ต้องอ่านให้จบครับ อืม ถ้อยคำหยาบคายด่าว่า ยิ่งด่าหน้ายิ่งแปลกไปเปลี่ยน
ว่า ยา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 
แปลกแปลกเปลี่ยนวิปิ
เบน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 อะไร
ผิดเพี้ยน วิปริต วิปริตวิปริตผิดเพี้ยน
อะไร อะไรอะไรอะไร
อ่านมหกครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขียววงงอก เขี้ยวงอกออกมา จึงแต่
ผมบอกครับ
จึงเตะกระจกสุดแรง เท้าโตบวมแดง โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้องจ้า เทวดาปรากฏฉับพลัน เจ้าป่าร้องลั่นช่วยด้วยช่วยข้า เทวดาขี่เพราะเจ้าจวบจากพูดไม่สุภาพโมโหโทสา
แม่
อ้าว
อ้าว
อย่าเพิ่งอ่ะภาพที่เห็นในกระจกอย่าตื่นตระหนก เป็นเพราะวาจา ด้วยเจ้าพูดคำหยาบคายจึงเห็นภาพร้ายสะท้อนเข้าหา สิงโต น้องพามไม่เลียครับ สกปรก สกปรกนะ สิงโตว้าวุ่นคิดหนัก กระวนกระอักแบกกระจกมา ถามไถ่เหล่า